เปรียบเทียบนาติดกันใช้ใบหยกกับไม่ได้ใช้อันนี้เสร็จแล้วหมวกก้อนอะไรเงี้ยนี่นาข้างกันข้างของตาที่ใช้กิ่งทองใบหยกอันนี้ของตาอันนี้ข้างข้างกันข้างกันก็จะเป็นมีหญ้าเยอะเนี่ยอันนี้คือนาข้างกันอันนี้คือของที่ใช้กิ่งทองใบหยก จะไม่ค่อยมีหญ้าแล้วก็ต้นข้าวก็จะแข็งแรงนี่ข้างกัน <laughs> โอ้แตกต่างกันจริงๆเนยโอ้โห,โโหเาสูงถว่วหัวหมันมไหล <laughs> ยางยาก กี่แจนวันนี้ลมเอาถั่วหัวบริเห็นหอดค้นสีดก่นนะเขาหมอเขาหมออันนั้นคือข่างกันของปัญย,ยหมอ้อหญ้าแลงจริงคึนบ้าเม่นเขาออกห้วงเนียดอกหญ้าคัก <laughs> อันนี้ของหน้าตาเสาทั้งหมดน,นี่คือข้างกันข้างกัน ไปย็นถุงสีแดงนาตาหม้อตาหม้อนะพงเยี้หมอเป็นแบบนี้น,น,นี่คือข้างกันเห็นเห็นเลยเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบบาทต่อกระสอบสามารถหวานได้หนึ่งไร่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตปลอดภัยไร้สารเคมี